วันนี้เราก็จะมาทำคลิป ทำคลิปลอง delay กันนะผม ก็เป็น delay ของผมนะผมเป็น delay สามของเมาส์ Razer นะครับผม ก็ มาลองดูกันว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับผม
All right, let's move out.
อ่า ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม จอผมเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับผม นะ อันนี้ แปดสิบแปด นะครับผม แปดสิบแปด ได้นะ แต่ แต่ว่าเลขข้างหลังมันจะสูงนิดหน่อย อ่า ก็ประมาณนี้ครับ delay สามนะครับผม delay สามก็จะประมาณนี้ครับ มันอาจมีวืดบ้างนะผม ก็บวกเลขข้างหลังขึ้นไปอีกท่านี้นะครับผม ถ้าถ้ามันวืดนะ ก็บวกเลขข้างหลังไปอีก มันแล้วแต่ map เลยครับ ถ้า map เล็กๆก็โอ้โหสบายครับผม delay ข้างหลังลดได้ แต่ว่าถ้า map ใหญ่ๆ delay ข้างหลังมันต้องต้องเพิ่มขึ้นนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปลองลูกซองควงกันนะผม ไปลองลูกซองควงกันนะ ดีเลย์สามนะผม อันนี้บวก อันนี้บวก buff clan ไปแล้วนะผม บวก buff clan บวกสับไวไปแล้วนะผม ก็จะได้ประมาณนี้ เป็นเซิร์ฟของเซิร์ฟซีเปโต้นะผม เป็นเซิร์ฟแท้นะผม นะ ที่ delay เป็นเซิร์ฟแท้นะผม
Double kill.
แปดแปดได้นะผม อันเนี้ย ผมลองแล้วแปดแปดได้นะผม แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับฉายาที่เราใส่ด้วยนะผม เพราะว่าผมเล่นฉายานี้แล้วมันยิงได้ยิงออก นะผม แล้วแต่นะผม นะนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร ที่แบบ อยากทำเดี๋ยวผมทำให้นะผมให้สอนอะไรนะผม ถ้าสอนตั้งมาโคร เมาส์ Razer Snap สาม ก็มัน ก็มันก็ตั้งเหมือนปกติทั่วไปของ YouTube นะผมในใน YouTube มีเยอะแยะนะผม ผมตั้งตามนั้นเลยนะผม แค่เลขข้างหลังมันลดลงมาเองนะผมก็ คลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมก็ขอบคุณครับ ไอชา